สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับหญิงยอเช่นเคยนะคะ ทางช่อง Health เดอะซีรี่ย์ ค่ะ ก่อนชมคลิป อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ไปแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะคะ เพื่อที่จะรับชมเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ วันนี้มีเคล็ดลับแต่ไม่ลับมาบอก มาบอกกับแม่ด้วยนะ บอกกับพี่เล็กด้วยนะ ก็ เคล็ดลับอะไรเรื่องราวของผักบุ้งนะ ผักบุ้ง ที่เขา กินซื้อมากินไม่หมด แล้วก็มันกำลังจะเหี่ยวอ่ะ คืออย่าเพิ่งเอาทิ้ง เราสามารถเอามาเพาะชำหรือเก็บรักษาไว้ได้ แล้วมันก็จะไม่เหี่ยวยอดมันก็จะ ยาวขึ้น ขาวขึ้น แล้วก็อวบ แล้วก็กรอบด้วย มีคนเขาเคยเล่าให้ฟังปะ มีไหม
เล่า
มีเล่าให้พี่ฟังเล่าว่ายังไง
ค่ะ แล้วว่าเอามา แค่เอามาทำไว้ยอดจะขาวจะอวบ น่ากิน
เหรอ แล้วแล้วเคยทำเองไหม
ก็ถ้าลองแล้วก็ได้ทำได้
ทำได้ใช่ป่ะส่วนแม่ล่ะ
ได้
มีคนเล่าให้แม่ฟังไหม
ครับ
ไม่เคย ไม่เคยมีใครเล่าให้ฟัง แล้วก็ไม่เคยทำด้วย เอาแหละวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันว่าจากคำที่เขาบอกแล้วก็เขาเล่ามาเนี่ย ว่ามันเป็นจริงอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า ว่าผักบุ้งที่มันกำลังจะเหี่ยวเนี่ย มันสามารถที่จะเก็บรักษาได้มาเพาะชำใหม่ได้ แล้วยอดมันจะยาว ขาวอวบแล้วก็กรอบด้วยจริงไหม มาเริ่มทำกันเลยเนาะก็อุปกรณ์ของเราก็หาง่ายๆตามบ้านเรานี่แหละไม่ต้องซื้อ ก็อุปกรณ์ก็มีหนึ่ง
ครับผม
มีกระแป๋งเราเรียกกระแป๋งใช่ป่ะหรือว่าถัง
ถังก็ได้
ถังก็ได้ปี๊บก็ได้
แล้วแต่คนบ้านนอก
เออที่มันไม่รั่ว
ใช่
ใส่น้ำได้ แล้วอืมแล้วหาได้ง่ายขึ้นหาได้ง่าย
หาได้ง่าย
แล้วก็ อืมเป็นอะไรก็ได้เนาะที่มันใส่น้ำได้นะ
ได้
มีถังละหนึ่งอย่างแล้วก็สองก็มีน้ำ
ใช่
น้ำ แล้วสามก็มีอะไรเนี่ยเขาเรียกอะไรถุงปุ๋ย
ถุงปุ๋ยครอบ
ถุงปุ๋ยนี่ถุงปุ๋ยอะไร
ถุงปุ๋ยอะไรก็ได้แต่ขอให้มันใหญ่
ถุงปุ๋ยใส่
ปุ๋ยอืม
ปุ๋ย
ใส่ปุ๋ย
อืม
หรือถุงปุ๋ยอะไรอีกที่เราหาตามบ้านได้
ใส่เขา
ใส่ข้าวแต่ให้เป็นถุงปุ๋ยใหญ่
อืม
ใช่ไหม
ถุงปุ๋ยเออสามถัง พอดีสวมได้
พอนี่ก็ซ้ำ
ถ้าว่าถังถังเดียวสวมไม่ได้ก็แข็ง
เนี่ยซ้ำ
เหรอ ก็ถุงปุ๋ยข้าวสารถุงปุ๋ยที่ใส่ปุ๋ยเนาะใช้ได้หมดของที่มันเหลือ
ใช่ หาง่ายๆ
หาง่ายๆตามบ้านเราแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งนี่นางเอกของเราผักบุ้งที่แบบว่าเขาซื้อมาแล้วกินไม่หมด
อืม
แล้วมันกำลังจะเหี่ยวเหลืองๆอย่างเงี้ยนะ มันสามารถแตกยอดได้ไหมสามารถที่แบบมันจะยอดยาวได้ไหม
เยอะกว่า ป้อง ปงได้
ใช่
โป่งก็ต้องโป่ง
ปรุงได้เพราะมันมีรากอยู่เนาะ
อ่า
เออใช่มันยังไม่ตายใช่ป่ะ
ใช่
แต่สามารถที่แบบว่ามันจะคืนชีวิตคืนชีพขึ้นมาใหม่ให้เราได้กินได้ใหม่ อ่ามันก็มีประโยชน์อีกเนาะ
อ่า
อ่าวิ
ใบไอใบไม่ต้องมีไม่มีปัญหาร่วงปล่อยเขา
ปล่อยใช่ป่ะ
เดี๋ยวใช่เดี๋ยวยอดก็พุ่งขึ้นมา
อ๋อยอดมันจะยาวขึ้นขาวขึ้นเนาะ
อ่า
แล้วก็อวบขึ้น
อวบขึ้น
แล้วก็มันจะกรอบขึ้น
ออก
อ่าเรามาพิสูจน์กันเลย วิธีการทำก็ทำง่ายๆเนาะ
อืม
ก็เรามีถังอยู่แล้วใช่ปะ
ใช่
แล้วเราก็เอาน้ำใส่
เทน้ำ
ใส่หมดเลยใช่ปะ
หมดเลย
ใส่หมดเลยนะ อ่าเราเทน้ำไปแล้วนะ อันนี้เราก็เอาผักบุ้งใส่อ่ะเล็กช่วยหน่อย เอาผักบุ้งใส่ลงไป ในถัง เหมือนเราแช่น้ำไว้นะเหมือนเราชำไว้ใช่ปะ
ใช่ ใช่
ใส่ลงไปเลย แม่เคยทำป้าแบบนี้ ไม่เคย
เริ่ม หนูเริ่มแล้ว
เพราะว่าซื้อมากินหมดเลย
กินหมดทีเดียว
ไม่เหลือ อ่ะ
กินหมดทีเดียว
ไม่มีเหลือไว้ใช่ป่ะอ่ะ ใส่ให้หมดเลยผักบุ้งเรา
กินหมด นี่
อ่าใส่เสร็จหมดแล้ว
ได้เริ่มละ เริ่มปิ่มปิ่มแล้วหนู
แม่เพิ่งใส่แล้วเริ่มปิ่มๆได้ไง
เนี่ย จริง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 นี่นี่นี่
อ่ามันได้น้ำมั้งอ่ะ
อ่า
ทีนี้เราก็ใช้ถุงปุ๋ยคลุม
อ่าใช่ถุงปุ๋ย
เอายอดยอดผักบุ้งเข้าไปข้างในใช่ป่ะ
แล้วบอก ใช่
เข้าไปข้างในเราคลุมถังไว้เอายอดผักบุ้งเข้าไปข้างใน อ่า
แล้วอาก็บอกเขาว่ากี่วันก็
คลุม คลุมถังไปก่อนนะ อ่า
น่ะ สำเร็จ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหม วิธี ทำก็ง่ายๆสะดวกรวดเร็ว
ง่าย
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ง่ายๆที่ที่บ้านเรามีเนาะไม่โดยที่เราไม่ต้องซื้อเลย
ๆใช่
เอ๊ะผักบุ้งเนี่ย
นอนตรงตกมา
ยอดมันตกมาเหรอ ตกตกไม่มีนะ
ไม่มี
ยอดมันอยู่ข้างใน
ใบมันไม่มีปัญหาปล่อย
อ่าโอเค ก็ อีกประมาณ สี่ถึงห้า วัน หลังจาก สี่ถึงห้า วันเราค่อยมาเปิดผ้าของเอถุงปุ๋ยออกเนาะถุงปุ๋ยออกแล้วว่ายอดของผักบุ้งเนี่ยมันจะยาว
ใช่
ยาวขึ้นไหมขาวขึ้นไหมอวบขึ้นไหมแล้วก็กรอบไหมกินแล้วจะกรุบกริบกรุบกริบไหมใช่ป่ะเอ๊ะผักบุ้งของเราเนี่ย ผักบุ้งเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงเอามาทำอาหารอะไรได้บ้าง
หนึ่ง
อืม
ผัด ผักบุ้งไฟแดงแกงส้ม
เย้
แล้วก็แกงหมูชะโพ
แกงส้ม แกงหมูเทโพ
ใช่
แล้วก็กินดิบได้ไหม
ได้แอนปลาร้าสับ
กินกับส้มตำได้ไหม
ได้
โอ้ทำได้หลากหลายเมนูเนาะแกงหมูเทโพเขาทำยังไงกันแม่ อันนี้แม่ครัวเก่าต้องรู้ ว่าเคยได้แกงจริงปะ เขาใช้อะไรทำแกงหมูเทโพ
ก็จะอะไรหนูหมูสามชั้นอ่ะ
อ๋อเขาใช้เครื่องแกงใช่ไหมเครื่องแกง
ใช่เครื่องแกงเราทำนี่แหละเครื่องแกงเรานี่แหละเออใส่กะทิ
ใส่กะทิ แล้วก็ใส่หมูสามชั้น
แล้วก็มะขาม
แล้วก็
น้ำปลาร้าดอก
เหรอแล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ใช่
รสชาติจะเป็นยังไง
หวานหวานเปรี้ยวๆ
สามรสใช่ป่ะมีเค็มมีหวานมีเปรี้ยวรสชาติกลมกล่อมใช่ป่ะเขาเรียกว่าแกงผักบุ้ง
กินดูใช่ ใช่ ใช่ แกงหมู ที่โพ
เทโพใช่ป่ะ
ใช่
อ่า ก็ผักบุ้งแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างเนาะ
หลายอย่างนะ
มีแล้วก็ทำอาหารได้หลายอย่างประโยชน์อีกอย่างหนึ่งก็คือผักบุ้งเนี่ยมันมีวิตามิน เอ
แล้ว
ซึ่งถ้าเรากินเข้าไปเนี่ยมันจะไปช่วยในเรื่องของการบำรุงสายตาทำให้ตาเราดีขึ้น
สายตา ใช่
สว่างขึ้นมองเห็นชัดขึ้น เออถ้าเรากินทุกวันนะคะ ลองลองดูถ้าใครสายตาแบบว่าผ้ามัวลองกินผักบุ้งเรากินสดก็ได้ใช่ปะ
ได้
แล้วก็กินต้มก็ได้ใช่ปะ
ใช่
เออ นี่ประโยชน์ของผักบุ้งมีเยอะแยะเลย เอาละ วิธีการเก็บรักษาวิธีการเพาะเพาะชำก็ง่ายๆนะคะ แล้วก็เราก็อีกประมาณ สี่ถึงห้า วันเรามาพิสูจน์กันว่าผักบุ้งของเราจะยอดยาวขาวอวบ แล้วก็กรอบไหมเรามาพิสูจน์กันนะคะในคลิปหน้าแต่สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบา
เป็นไงบาย
ย